จนเม,มื่อปีที่แล้วเราไม่ได้มาปีหนึ่งเพราะว่าเราติดแปดมีที่ต่างประเทศครับใช่ปีนี้นออนกลับมาอีกครั้งนึงก็ดีใจมากๆครับดีใจที่ได้มาร่วมง,งานเอ็มชอยทุกปีเลยครับใช่ครับก็ถ้าสมมติว่าเราไม่ติดงานอะไรอ่ะเราก็จะมาทุกปีครับเพราะว่าเออเราอยากมาอยู่แล้วด้วยโอเคสำหรับมิ้นเมกาซีนปีนี้ครบรอบ4ปีนะครับก็ ดีใจมากๆนะครับที่อยู่คู่กับเราไปนานๆแบบนี้นะครับแล้วก็หวังว่าจะอยู่กับเราไปเรื่อยๆเลยครับผมครับก็ครับก็ยินดีกับเอ่อมินเมกาซีนนะครับแล้วก็เอ็มชอยด้วยนะครับก็ขออย่างที่แบบมีบอกเลยก็ขอให้อยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีโอกาสเราก็อยากไปถ่ายมินบ่อยๆใช่อนี้สำคัญเลยไปนั่งเอครับถตรงนี้หละ แม้ในลุคของจิวังชีก็เป็นแบบเหนาๆน้อยที่เป็นตื่นเต้มครับครับวันนี้กันมาของหลุยครับวันนี้ก็จะเป็นฟิลแบบติดแบบลายพิ้นมีฟิลแบบเกงขาม้าแบบคาบอยคาบอยแล้ววันนี้พบน้องมาด้วยครก็มาเลครับอันนี้ก็เป็นโคซองอันนี้เป็นลูก เดนแบบนี้แต่มีแค่ชูใช่ไหมครับแต่วันนี้เนี่ยมีปรอปด้วยก็เลยทำให้เราดูเต็มตึงถือใหญ่ก็ได้ครับเมื่อกี้ตอนลงมาถือแบบนี้บบนี้ อยู่ในออฟฟิศเราก็ไม่กล้าแบบว่าให้คนรู้เยอะอะไรเงี้ยแต่ว่าก็เริ่มมีคนรู้แล้วพะใกล้จบแล้วเ,เใกล้จบแล้วเริ่มมีคนรู้แล้วจริงๆผมดีใจมากๆเลยครับที่ผู้คนภายนอกเนี่ยดูเยอะมากไม่ใช่แบบว่าแค่แฟนคลับอย่างเดียวคนที่มีประสบการณ์ร่วมเหมือนเราเช่นการดึงงานการเป็นพี่านหรือ ชอบในซีเรื่องนี้ครับมากมากครับ <c oughs> รู้สึกดีใจแล้วก็แบบว่ารู้สึกว่าเออซีรีส์ที่เราตั้งใจทําเรื่องนี้มันแบบว่าคนแบบชอบเยอะอะไรอย่างเงี้ยที่จริงอะอยากให้คนบอกตอบไปเยอะด้วยเพราะว่าบางคนเนี่ยเพิ่งมาดูแบบว่า แบบเป็นแบบตัดเล็กๆสั้นๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็อยากให้ทุกคนแบบว่าดูตั้งแต่แรกอะไรอย่างเงี้ยครับก็ขอบคุณมากๆนะครับที่สนับสนุนพวกเราครับในเทรนด์นี้ครับก็ไหนคุบอกว่าดูแลกันไม่ใช่เรื่องจริงได้ใช่วันที่เราเป็นนิสิตการจองทางโนนั่งักก็สำหรับพี่ฝึกงานแล้วกันครับผมว่าประสบการณ์หลายๆคนน่าจะเจอน้องๆฝึกงานหลากหลายรูปแบบครับพี่เจเนี่ยก็คือตัวอย่างในการฝึกน้องในความที่แบบ ไม่มีความใจดีอยากให้น้องมีประสบการณ์ที่ดีมีอาชีพที่ดีมีความสามารที่ดีก็เลยต้อง่อบ เราต้องไปเจอคนที่แบบว่าเรากไไ็ไม่ไม่ไม่รู้ว่ามีหลายแบบอะไรเงี้ยครับก็อยากให้ทุกคนสู้ๆครับกันว่ากันว่าพี่ฝึกงานเนี่ยเขาต้องหวังดีอยู่แล้วว่าเขาก็อยากให้งานเนี่ยออกมาดีใช่ไหมครับก็<ม>ให้ทุกคนสู้ๆแล้วกันครับที่กำลังจะฝึกงานอยู่เลยออีกทีนะเลืออีกหนึ่งหรือสอง EP สองสอง EP ครับสองสอง e ีครับพี e ่หนักเรื่องห e นึ่งเรื่องท e ี่ติดอยู่ในห้องเหตุการณ์มันเป็นยังไง เหตุการณ์ว่าเราไปแฟนมีดแล้วก็อาบน้ําเสร็จแล้วกําลังจะเอาขนมหอกไปกินกับพี่ๆห้องข้างๆด้วยความแบบดายินดีมากแต่เปิดประตูไปปุ๊บเปิดไม่ได้แล้วทำไมเปิดไม่ได้เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้เราก็ไม่ได้ล็อกด้วยสรุปแล้วมันมีเหมือนเป็นแบบเหล็กอะไรสักอย่างมันติดมันทําให้แบบใช่มันทาให้แบบเปิดไม่ได้อะไรเงี้ยเขาก็เลยบอกเปิดมา20ปีเนี่ยไม่เคยมีเหตุการณ์นี้เลยใช่ตอนนั้นมันใจแล้ายังไงว่าจะจับยังไงหรือว่าจะยึดก็โถ บอกว่าออกไม่ได้ทําไงดีแต่ตอนเช้าอ่ะกันไปไหว้พระมาหรือว่าเขากําลังจะแบบว่าเตือนว่าอยากออกไปหรือเปล่าท่านเตือนว่าอยากออกไปอะไรอ่ะเพราะออกไปจะเจอพวกเรา็เออยู่นี่ดีทนีอยู่วฝ่ายที่เราไปู่ไทยังไงบงโทัพท์ยังไงเขาถแต่วีดีโอเขาไม่เป็นผู้ไทยเก็บภาเก็บภาใช่ผมก็บอกพี่พี่คนที่ถายเราไปครับว่าเออกันจอยู่ในห้องนะ เขาตั้งกล้องอย่างเดียวเลยเขาอรอรรอว่าเขาจะออกมายังไงกขะแทกขึ้นมาคขาแซ่้นมาผิวสว่างแง่แด่ทีสงขึ้นมาผิแฉลงจุดจุดจดใช่แล้วเขาบอกว่าให้กันอยู่ห่างหประตูเพราะเดี๋ยวเขาจะถีบจะอะไรอย่างเงี้ย เตียงทําอะไรก็อยู่ใกล้ประตูสุดใกล้ในห้องนาำก็ไปนั่งเล่นแบบวีดีโอคอลอยู่ในห้องนาำเอ้าหรอเกิดปีหนังทำไมมันต right so no. ้องใช้แรงใช้สว่างขนาดนี้ว่าไอ้ตัวที่สุดมันเป็นเล็แล้วมันอยู่ด้านในครับแรงมัน ไม่ได right. <it> ้ยากเลยแล้วเจ็บใช้เวลานานมากกว่าการจะออกสักพักหนึ่ง <para> อ่ะยี่สิบนาทีอืออันนี้เป็นการซ่อนสมาธิ